พี่เชื่อนะว่าสิ่งสำคัญที่สุดในเรื่องการเงินคือจัดลำดับความสำคัญ คือวันนี้เราให้ความสำคัญกับตรงหน้าเยอะมาก เพราะว่ามันเร็ว มันเห็นผลและมันเร้าอารมณ์จำไว้ว่าการตัดสินใจของคนส่วนใหญ่มักมาจากอารมณ์ ไม่ใช่เหตุผลนะ เราซื้อกระเป๋าเพราะเราชอบ เราซื้อเครื่องสำอาง เพราะเราคิดว่าทาแล้วมันสวย แต่สุดท้ายสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องอารมณ์ เหตุผลก็คือกระเป๋าถ้าเอาไว้ใส่ของอ๋อมีตั้งสิบใบที่บ้าน เครื่องสำอางโอ้โหมีลิปตั้งร้อยแท่งแล้วยังจะเอาอีกเหรออะไรเงี้ยคือถ้าเราใช้เหตุผลนะของพวกเนี้ยที่เราใช้อารมณ์ชั่ววูบในการตัดสินใจ มันแทบจะไม่มีความจำเป็นเลย ดังนั้นเทคนิคง่ายสุดนะคะ ยืดเวลาตัดสินใจออกไปรอให้เป็น เพราะถ้าเรารอเป็นปุ๊บเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยเราเก็บเงินได้อีกเยอะมากจากหลายๆก้อน แล้วมันก็จะมีกำลังใจสำหรับเรื่องของความมั่นคงทางการเงินในอนาคต เพื่อสุขภาพที่ดีทางการเงินได้มากขึ้น แต่มันไม่ง่าย มันไม่เร็ว เพราะคนส่วนใหญ่ทำไม่ได้ แต่ถ้าเราทำได้เราคือคนส่วนน้อยที่สวนกระแสแต่มีความสุข ถ้าเราเป็นคนส่วนใหญ่ที่ตามกระแสมีความสุขวันนี้ แต่เหนื่อยอนาคต เราอยากเลือกแบบนั้น พี่ว่าไม่แปลก เพราะมันคือกระแสของคนส่วนใหญ่ แต่ถ้าเราไม่อยากเป็นแบบนั้น อดทนนิดนึง รอหน่อยหนึ่ง เว้นความสุขระยะสั้น ไปหาความสุขใหญ่ๆ ระยะยาวอ่ะ มันฟินกว่าเยอะเลยอ่ะ